ก็บ 1 วิชาให้จบหรือหลายวิชาพร้อมกันแบบไหนดีกว่ากัน พี่มองว่าดีทั้งสองแบบ เพราะสุดท้ายปลายทางแล้วเราจะเก็บครบทุกวิชาเหมือนกัน ถ้าน้องเป็นคนที่สามารถเรียนอะไรซ้ำๆนานๆหลายๆวันติดต่อกันแบบไม่เบื่อ เราอาจจะเก็บให้จบเป็นวิชาก็ได้ อย่างเช่นมีน้องคนหนึ่งที่มาสมัคร A-level กับพี่ เขาบอกพี่ว่าเขาชอบวิชาคณิตมาก มันทำให้ตัวเขาเองสามารถเรียนคณิตได้วันละ 5 คิดก็คือวันหนึ่ง10 ชั่วโมง แต่พี่เป็นแบบที่ 2 คือพี่เบื่อง่ายทำให้ตอนที่พี่เตรียมสอบเข้าวิศวะใน 1 วันนะ พี่จะต้องอ่านคณิตฟิสิกส์คณิตฟิสิกส์พี่ไม่สามารถอ่านวิชาเดียวติดต่อกันได้สำหรับน้องที่เพิ่งเริ่มหรือเริ่มมาประมาณหนึ่งแล้ว พี่จะบอกว่าสิ่งที่มันมีความหมายกับอนาคตเรามากๆอ่ะ มันต้องใช้เวลา บางครั้งเราทำมาแล้ว 1 เดือน 2 เดือนมันยังไม่เห็นผล มันเป็นเรื่องปกตินะ แต่ไม่ใช่มันจะไม่เห็นผลนะ มันกำลังจะเห็นผล อาจจะเห็นผลในเดือนที่ 5 เดือนที่ 6 แต่น้องต้องทำมันต่อๆไปทำมันซ้ำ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 แล้วเดี๋ยวมันจะเห็นผลเอง